Audio Jungle.
บูดูสะอาด หาดงามวาสุกรี สักขีวัดเก่า ภูเขาสลินดุง คงวัฒนธรรม งามล้ำเมืองสาย อำเภอสายบุรี ภายใต้การอำนวยการของนายวิรัต บุญจันทร์ นายอำเภอสายบุรี อำเภอสายบุรี แบ่งเขตการปกครองเป็น สิบเอ็ด ตำบล หกสิบห้า หมู่บ้าน ยี่สิบ ชุมชน มีจำนวนประชากรทั้งสิ้น เจ็ดหมื่นสองพันสามร้อยเจ็ดสิบ คน การปกครองส่วนท้องถิ่นมีจำนวน สิบ แห่ง ประกอบด้วย เทศบาลเมืองจำนวน หนึ่ง แห่ง เทศบาลตำบลจำนวน หนึ่ง แห่ง และองค์การบริหารส่วนตำบลจำนวน แปด แห่ง ขอแนะนำตำบลบางเก่า หนึ่งใน สิบเอ็ด ตำบลของอำเภอสายบุรี ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานี ห่างจากตัวเมืองสายบุรีประมาณ แปด กิโลเมตร เป็นพื้นที่ที่ติดกับทะเลอ่าวไทย มีหาดทรายขาวสะอาด ยาวประมาณ สอง กิโลเมตร อุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรธรรมชาติ เช่น ทะเล คลอง และแอ่งน้ำขนาดใหญ่ ความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติต่างๆในพื้นที่ ทำให้ชาวบ้านสามารถนำวัตถุดิบที่หาได้จากท้องถิ่นมาสร้างรายได้ให้แก่ตนเองและครอบครัว นับเป็นอุตสาหกรรมพื้นบ้าน ที่เกิดจากการร่วมแรงร่วมใจของสมาชิกทุกคนในครอบครัว ได้แก่การทำน้ำบูดู การทำกะปิ และช่างฝีมือต่างๆ เป็นต้น ด้านการเมืองการปกครองตำบลบางเก่าประกอบด้วย นายสมานยูทรง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางเก่า ภายใต้การดำเนินงานตามวิสัยทัศน์ บางเก่าน่าอยู่ ชูคุณธรรม นำชุมชนเข้มแข็ง มุ่งพัฒนาเศรษฐกิจ โดยมีเขตปกครองสี่หมู่บ้านดังนี้ หมู่ที่หนึ่ง บ้านบางเก่าเหนือ ชาวบ้านเรียกว่าบ้านเมืองอาแบฮิเล มีนายนัสรุดีงแลเมาะเป็นผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่สอง บ้านบางเก่าใต้ ชาวบ้านเรียกว่าเมืองอาแบ มีนายอิบราฮิมยูทรง เป็นกำนันตำบลบางเก่า หมู่ที่สาม บ้านบางเก่าทะเล ชาวบ้านเรียกว่าเมืองอาแบปาตา มีนายยามรีเจสาแม เป็นผู้ใหญ่บ้าน และหมู่ที่สี่ บ้านป่าทุ่ง มีนายนัสรูสาแม เป็นผู้ใหญ่บ้าน ประชากรในตำบลบางเก่ามีจำนวนทั้งสิ้น สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด คน แยกเป็นชาย หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด คน หญิง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ คน จำนวนครัวเรือนทั้งสิ้น เจ็ดร้อยหกสิบสี่ ครัวเรือน ประชากรตำบลบางเก่าร้อยละร้อยนับถือศาสนาอิสลาม ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพประมง และการแปรรูปอาหารจากผลิตภัณฑ์ประมง เช่น การทำปลากระตะตากแห้ง การทำบูดู และการทำข้าวเกรียบปลาเป็นต้น สภาพทางสังคมตำบลบางเก่าประกอบด้วย ด้านการศึกษา มีโรงเรียนประถมศึกษาจำนวน สอง แห่ง ที่อ่านหนังสือพิมพ์ประจำหมู่บ้านจำนวน สี่ แห่ง หอกระจายข่าวจำนวน สี่ แห่ง และศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลจำนวน หนึ่ง แห่ง ตำบลบางเก่า เป็นตำบลที่มีกิจกรรมเป็นที่ประจักษ์และประสบผลสำเร็จ ได้แก่ กิจกรรมมิตรภาพออฟโรดไทยมาเล และกิจกรรมแข่งขันฟุตบอลบางเก่าคัพ ซึ่งทั้งสองกิจกรรมนี้มีส่วนช่วยประชาสัมพันธ์ให้ตำบลบางเก่าเป็นที่รู้จักของประชาชนในจังหวัดใกล้เคียงและประเทศเพื่อนบ้าน อย่างไรก็ตาม ตำบลบางเก่ายังคงมีประเด็นปัญหาที่รอการแก้ไขจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อการพัฒนาและยกระดับคุณภาพชีวิตของชาวบ้านตำบลบางเก่า ดังนี้ ปัญหาน้ำทะเลกัดเซาะชายฝั่ง ตำบลบางเก่ามีน้ำทะเลกัดเซาะชายฝั่ง ซึ่งได้รับผลกระทบมาเป็นเวลานานหลายปี โดยรวมมีการกัดเซาะชายฝั่ง ห้าถึงสิบ เมตรต่อปี ชาวบ้านในตำบลบางเก่าได้รับผลกระทบต่อที่อยู่อาศัย และส่งผลกระทบต่อการประกอบอาชีพ
สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับผมสมานอยู่ทรงนายกอบตบางเก่า ก็วันนี้ ผมจะเล่าเรื่องความเป็นมาของข้อมูลของตำบลบางเก่าก่อนก็คือว่าตำบลบางเก่านี้ประกอบด้วยสี่หมู่บ้านก็คือหมู่ที่หนึ่งหมู่ที่สองหมู่ที่สามและก็หมู่ที่สี่และก็สภาพปัญหาที่ผมจะกล่าวถึงในวันนี้ก็คือว่าหมู่ที่หนึ่งกับหมู่ที่สามซึ่งปัจจุบันนี้หมู่ที่สามกับที่หนึ่งติดกับชายทะเล ซึ่งผลกระทบจากน้ำทะเลนี้ทำให้ชาวบ้านหมู่ที่หนึ่งหมู่ที่หนึ่งกับหมู่ที่สามนี้ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนเป็นอย่างมากฉะนั้นผมอยากจะเรียนถามท่านผู้ว่าและก็ผู้เกี่ยวข้องช่วยมาดูแลในเรื่องนี้ด้วยซึ่งปัจจุบันนี้สภาพพื้นดินของหมู่ที่สามนี้ส่วนหนึ่งก็หายไปจากทะเลไปมากแล้วก็คิดว่าประมาณหนึ่งกิโลจากฝั่งตะวันออกนี้ยืดไปก็หนึ่งกิโลแล้วก็ส่วนที่ผมเป็นห่วงที่สุดก็คือว่าที่เราอยู่อยู่จุดนี้ก็คือเป็นคลองของตำบลบางเก่าซึ่งคลองนี้เป็นคลองของโครงการพระราชดำริแล้วก็ซึ่งปัจจุบันนี้คลองนี้ก็ สภาพเป็นผืนดินหมดแล้วในระยะห้าปีว่าสองปีนี้คิดว่ากรุงหมู่ที่สามจะสูญไปแล้วก็ พื้นผืนดินแถวนี้ก็ก็จะไม่มีแล้วก็ <coughs> ผมอยากให้ทาง ผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้องมาช่วยดูแลในเรื่องนี้ด้วยแล้วก็สุดท้ายนี้ ผมอยากจะรบกวนทางผู้ว่ากามอแล้วก็ สั่งให้ผู้เกี่ยวข้องมาดูแลในเรื่องนี้ด้วยก็โอกาสนี้ผมฐานะเป็นนายกอบตก็จะช่วยในเรื่องนี้ให้เต็มที่ด้วยจะขอร่วมมือกับท่านผู้ว่าในเรื่องจะผลักดันให้ทำยังไงให้ชาวบ้านมีที่ที่อยู่ที่นี่ให้ ให้ดี ครับขอบคุณมากครับ
بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ก็ผม นายว่าที่ร้อยตรีมูฮัมหมัดยาสรียูซง ก็เป็นเจ้าของพื้นที่ ที่ดินตรงนี้นะครับที่ทะเลถูกกัดเซาะ ซึ่ง ปีนี้เป็นปีที่ห้าแล้วครับที่ถูกกัดเซาะมา กระทั่งปัจจุบันนี้นะฮะมันเหลือ ใกล้ประมาณกับสิบเมตรสิบห้าเมตรก็จะถึง บริเวณที่ทางหลวงแล้วนะครับ ที่ดินตรงนี้เมื่อก่อนเป็นที่ทำการของกลุ่มสตรีที่เป็นกลุ่มสหกรณ์ของกลุ่มอาชีพสายบุรีแล้วก็อีกอาคารหนึ่งที่ต่อกันนั้นเป็นศูนย์ยุติธรรมชุมชนตำบลบางเก่าตอนนี้หายไปหมดแล้วแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งที่หายไปหมดแล้วก็คือศูนย์กลุ่มแปรรูปปลากระตัก แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นพื้นที่ข้างหน้าเนี่ยที่ที่ ที่หายไปแล้วนั่นหนึ่งอาคารก็คือเป็น บ้านของชาวบ้าน ซึ่งได้สร้างมาแล้วก็ไปหมดไปแล้วนะครับ สภาพอันเนื่องมาจากว่าในรอบ สองสาม ปีนี้ เป็นเกิดน้ำทะเลกัดเซาะพื้นที่ตำบลในพื้นที่ตำบลบางเก่านี่เป็นมากที่สุดในรอบในรอบมาว่าสิบปีก็ได้ ปัญหาที่ เดือดร้อนที่สุดของชาวบ้านโดยเฉพาะหมู่ที่หนึ่งกับหมู่ที่สามตำบลบางเก่า ก็เกิดสภาพว่าโดยเฉพาะบ้านที่ถูก น้ำกัดเซาะ หนึ่งก็ต้องไปอยู่บ้านอาศัยที่บ้านญาติพี่น้องและอีกอีกอันหนึ่งก็คือก็ก็มีที่ดินก็ไปสร้างบ้านก็อยู่ในหมู่ที่สองหรือหมู่ที่สี่หมู่ที่หนึ่งซึ่งซึ่งอาจจะเป็นเลยจากนี้ไปประมาณก็ สามสี่ กิโลผมคิดว่าคงไม่ใช่ตำบลบางเก่าตำบลเดียวในพื้นที่อำเภอสายบุรีก็คือตะปาปาตาบาระถ้าเกิดว่า ในรอบปีนี้ ยังไม่มีการทำอะไร เป็นการป้องกันเนี่ยผมคิดว่าต่อไปก็คือโรงเรียนทาดีกากับมัสยิดบ้านบางเก่าก็คงอาจจะต้อง กัดเซาะไปแล้วก็ถนนบางสายถนนบางจุดของพื้นที่สายปานาเละสายบุรีเนี่ยก็คงจะถูกกัดเซาะเหมือนกันฉะนั้นจึงอยากจะให้ ขอ ให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง โดยเฉพาะท่านเจ้าท่า หรือโยธา หรือทางหลวง สิ่งไหนที่สามารถช่วยบรรเทาได้ก็อยากจะให้ขอช่วยเหลือในเป็นการด่วนในช่วงนี้นะครับ ครับก็สุดท้ายนะครับก็ถ้าเกิดว่าในรอบปีนี้ไม่สามารถดำเนินการได้คิดว่าก็ติดปัญหากฎหมายหลายๆอย่างที่เราจะทำตามกฎหมายได้พี่น้องประชาชนก็คงจะต้องช่วยกันเหลือช่วยเหลือตามประสาพื้นบ้านตามประสาภูมิปัญญาชาวบ้านที่จะทำเฉพาะที่โรงเรียนทาดีกากับหน้ามัสยิดครับ
นายอิบราฮิมยูซงกำนันตำบลบางเก่าครับก็อยากจะนำเสนอประจนความเสียหายในพื้นที่ จากน้ำทะเลกัดเซาะในพื้นที่ตำบลบางเก่าแล้วครับครับก็ตามที่ตามสภาพที่เห็นมานะครับที่เห็นอยู่ตอนนี้ สภาพปัญหาของชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนจากที่อยู่อาศัยตลอดจนในส่วนของ ของส่วนรวมคือเช่นตาดีกาและมัสยิดในอนาคตก็จะอาจจะกระทบครับแต่เบื้องต้น ความเสียหายของชาวบ้านพังจาก จากสภาพนี้ประมาณ สี่ห้า ครัวเรือนแล้วครับที่ไม่สามารถ ไปย้ายที่อื่นได้ครับแล้วก็ อยากจะวิงวอนให้หน่วยหน่วยงานช่วยๆกันในการจัดหางบประมาณนะครับเพราะว่าณตอนนี้ชาวบ้านอีก สี่ห้าหลังคาครัวเรือนที่ยังอยู่ในพื้นที่เสี่ยงครับที่อาจต้องกระทบอีกครับก็ ส่วนใหญ่ไม่สามารถยกย้ายได้เพราะว่า ไม่มีที่ดินทำไม่มีที่ดินที่อยู่อาศัยใหม่เลยต้องจำใจอยู่ที่เดิมครับเลยไม่สามารถยกย้ายได้แล้วก็ต้องใช้ทุนในการสร้างบ้าน อย่างอย่างมากครับก็เลยอยาก จะวิงวอนให้หน่วยงานเหลือด้วยครับเบื้องต้นความเสียหายเฉลี่ยครับความเสียหายแต่ละปีน้ำทะเลกัดเซาะประมาณห้าเมตรถึงเจ็ดเมตรครับบางบางบางปี จะจะลามถึงเจ็ดเมตรบางปีก็เมตรสองเมตรแต่ว่าทุกๆปี จะลามตลอดครับก็เลยอยากจะให้ เห็นเห็นใจแล้วก็ช่วย ช่วยเหลือให้ชาวบ้านด้วยครับขอบคุณมากครับ
ชาวบ้านในตำบลบางเก่าหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ทุกประเด็นปัญหาที่เป็นความเดือดร้อน และความต้องการของพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง จะได้รับความช่วยเหลือการแก้ปัญหาจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชนในตำบลบางเก่าต่อไป